เพื่อนเราก็บอกเพื่อนให้ออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้เราจะยืดกับผ้าขนหนูก่อนนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับพอจบผ้าขนหนูแล้วก็จะเป็นแอโรบิกพอแอโรบิกเสร็จตอนนี้ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีจบที่นี่ประมาณ สิบห้านาฬิกาแล้วเราก็ move ไปที่ที่เดิมนะครับ แล้วก็คุยแล้วก็มีอะไรประเมินสรุปอีกว่าแล้วก็เลิกประมาณ สามโมงครึ่งกว่าๆหรือดูก็ว่าพวกเราเป็นอย่างไรวันนี้ฝนยังไม่ตกเมื่อวานตกแล้วตกแล้วบ่ายสองสี่สิบไอ้บ่ายสองยี่สิบ สดชื่นนะวันนี้เราจะสวยสวยต่อ เอาต่อนะครับ เดี๋ยวก็เราจะเริ่มเลยนะครับ ผ้าอย่างที่บอกเราม้วนกลมๆกลมแบบนี้นะ ผมจะหันหน้ามาทีนี้พวกเราก็ทำแบบนี้นะครับ ผมจะหันหน้าเพื่อก็พวกเราทำตามผมไปตลอดเลย ผ้าม้วนกลมๆแล้วเราก็ยืดแบบนี้ อ่ายืดเลยเริ่ม หายใจเข้าปอดลึกๆแขนตึงยืดผ้าในสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงผ้าให้ตึงแล้วทำหน้าให้สดสด สดและ สดชื่นแล้วก็สู้สวย อ่าลงมาแบบนี้นะสิบครั้งไปขึ้น หนึ่งช้าๆไปหายใจเข้ายืด สอง หายใจเข้ายืด สามหายใจออกหายใจเข้ายืด สี่ หายใจเข้ายืด ห้า หายใจเข้ายืด หก หายใจเข้ายืด เจ็ดหายใจเข้ายืด แปดหายใจเข้ายืด เก้าหายใจเข้ายืด สิบแล้วค้างไว้ แล้วก็ยืดมาทาง ซ้าย ตัวเอวไหล่แขนมือดึงหน้าท้องขมว ตามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปข้างหนึ่งยืดแขนตึงดึง หน้าท้องขมวไว้ ไปยืดไปสิบครั้ง หนึ่งไปพร้อมเพื่อนนะ สอง สามไม่เร็วนะครับไปพร้อม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสดชื่นตลอดนะครับเก้า สิบขึ้นตรงแบบนี้ก่อนแล้วก็ลงมาข้างหน้า ระดับไหล่นะครับดึงผ้าตึงหน้าท้องขมวแล้วก็บิดดึงไปหันมองผ้า ไปแค่ครึ่งลำตัว ผ้ากลางผ้าจะอยู่ตรงตะตุ่มพอดีเท้าไม่เลื่อนอ่ะดึงไปข้างหนึ่งระดับไหล่ ดึงบิดไปครึ่งครึ่งพอดี อ่ะเคลื่อนไปช้าๆสิบครั้งดูไป หนึ่งดึงเลยส้นเท้าส้นเท้าไม่เปิดดึงเลยส้นเท้า สองมืออีกข้างนึงมาถึงตะตุ่มอันนี้สาม มือซ้ายถึงตะตุ่มสี่มือซ้ายมือขวาถึงตะตุ่มห้าระดับไหล่วะ หก เจ็ดดีมาก แปดไปแล้วครับ เก้าไปแล้วครับ สิบอ่ะต่อไปยืดขึ้นอีกหายใจเข้าปอดลึกๆมาทีนี้เปลี่ยนปลายเท้าแบบนี้ปลายเท้าแบะออก เดี๋ยวเราจะย่อเดี๋ยวเราจะฝึกขาด้วย ช่วงแรกเราก็ได้แขนได้ไหล่ได้หลังแล้วทีนี้มาขาย่อมาแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาต นี่นะ ตึงแบบนี้ ท่าแขนขาลำตัวยืดขึ้น ย่อ หายใจออกหายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ดึงผ้าให้ตึงไว้ ห้า ลงดึงผ้าตึง หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วผ้าลงมาอยู่แบบนี้ แล้วขึ้นย่อ ย่อ แล้วลงแขนขาตึง อ่ะย่อ หนึ่ง หายใจออกหายใจเข้า สองหายใจออกหายใจเข้าสาม สี่ ห้า หกหกเลยครับ เจ็ด แปดทำช้าพร้อมเพื่อนนะ เก้า สิบต่อไปแบบนี้ โน้มตัวไปข้างหน้าก่อน มาดึงเข้ามา แดะเล็กน้อยเอาดันออกไป หนึ่ง สอง สามผ้าอยู่ระดับคางสี่ระดับคางระดับหน้าแหละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะไปยืดขึ้นต่อไปเราย่อ ไปเท้าแบะออกนะย่อเข่าขวา อันนี้ ย่อมาอันนี้ โอเคย่อเข่าซ้าย ค่อยๆย่อเข่าขวาดึงลงมาดึงแขนขนานตัวพื้นแบบนี้ แบบนี้นะไป หนึ่ง สองสดชื่นตลอดนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วค้างไว้ค้างไว้ แล้วยืดมาทางนี้ ย่อเข่าซ้ายไว้ แล้วยืดขาซ้ายย่อเข่าขวา แล้วยืดย่อเข่าซ้าย ไปเคลื่อนสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแขนตึงไว้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะยืดขึ้นแล้วเท้าชิด เท้าชิดยืดขึ้นตึงต้นขา หนีบขมิบก้นยืดสุดขมิบท้อง แบบนี้นะครับ ตึงแบบนี้เราก็โน้มตัวลงมาด้านข้างยืดด้านข้างลงมาให้ได้ ลงประมาณนี้ แขนตึง ไปข้างหนึ่งช้าๆ ไปเคลื่อนไปสิบครั้ง หนึ่ง สองไม่เร็วช้าอดทน สาม สี่ ห้า หกหกเลยครับ เจ็ด แปด เก้า สิบเอาไปยืดขึ้นตึงต้นขาหนีบไว้แล้วย่อบีบเข่าดันก้นแขนมือไหล่ หน้าท้องเขมวแล้วดึงผ้าให้แขนตึงออกแรงยืดขึ้นบีบก้นแดะแดะแดะ ย่อบ่ายสิบครั้งดันก้นเกร็งท้องบีบเข่า หนึ่งหายใจออก หายใจเข้า สองหายใจออกหายใจเข้า สามหายใจออกหายใจเข้ายืด สี่พยายามเกร็งทรงตัวดี ห้าบีบเข่าเกร็งทรงตัวดีดึงผ้าไว้หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปแบบนี้ ขมวท้องไว้ อ้าวแบบนี้นะ ลงมา อันนี้ อ่ายืดขึ้น ดึงผ้าไว้หนึ่ง สองดึงผ้าให้ตึงตลอดสาม สี่ ห้าดึงผ้าตึงดึงผ้าไว้หกขมวท้องตลอดเจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปแบบนี้ดึงผ้าอย่างนี้ พับข้อศอกเหยียดขาแขนตึงดึงผ่านท้ายทอย ไปสิบครั้ง หนึ่ง ดึง สองดึง สามดึง สี่ขมวท้องตลอดนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปมาแบบนี้ลงมา เท้าชิด ดึงผ้า แยกเท้าขวาออกขึ้น ดึงผ้าไว้หนึ่งอ่ะชิดไป สองอ่ะไปดึงขึ้นเก้า สามดึงผ้า สี่ ดึงผ้ายึดห้า หก เจ็ด แปดหายใจมากนะที่นี่อากาศดีเก้า สิบมาชิด ที่นี่อากาศดีเพราะเมื่อกี้เราอยู่ในห้องอ่ะมันจะออกซิเจนมันได้แค่น้อยที่นี่อากาศดี ถึงเราจะร้อนแต่นั่นคือ เราได้ออกซิเจนมากอ่ะไปแยก หายใจก็บอกลึกอดทนนะจัดร่างกายแข็งแรงธรรมะทแมงสุขตัวดีเอามาชิด ไปขึ้นสิบครั้ง หนึ่งยืดตึงสุด สอง สามหน้าท้องขมับตลอดสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอามาชิด ต่อไปนะเราจะออกสลับขวาและซ้ายแขนขึ้นขึ้นแบบนี้ หนึ่งชิดขึ้น สองชิดขึ้น สามชิดขึ้น สี่ ชิดขึ้น ห้าสดชื่นตลอด หก เจ็ด แปด เก้าหายใจเยอะ สิบเดี๋ยวหยุดไว้แล้วมาข้างหน้า แล้วบิดแขนมานี้ อ่าบิดแบบนี้ ไปสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ดึงผ้าให้ตึงไว้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปยืดขึ้น ยืดแบบนี้ แล้วก็บิดตัวหันไปหันไปหันตั้งไว้ผ้าเท่าผ้าผ้าขนานกับพื้นผ้าไม่ต่ำข้างใดข้างหนึ่ง ผ้าเท่ากันจัดมือแขนสูงเท่ากัน เปลี่ยนไหมข้างหนึ่งดูซิของเราเท่ากันไหมเมื่อกี้ทางกำมือกำทั้งสิบนิ้ว แล้วดึงผ้าให้ตึง โอเคกลับมา เท้าชิด เท้าชิดเอาลงมา เอาจบครับสวัสดีครับ อ่าเราพักก่อนพักก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นช่วงแอโรบิก